คำถาม เหตุใดอากงอาม่าถึงมีอายุยืนโดยเฉพาะอากงอายุยืนถึงหนึ่งร้อยสามปี ส่วนอาม่าอายุแปดสิบหกปี บุญอะไรทำให้ท่านทั้งสองจากที่มีสภาพเสื่อผืนหมอนใบ สามารถตั้งตัวได้จนกระทั่งมีร้านค้าเป็นของตนเอง มาฟังกันเลย อากงอายุยืนหนึ่งร้อยสามปีเพราะกรรมในอดีต ท่านชอบทำบุญด้วยยารักษาโรคและชอบแจกอาหารคนยากจนอย่างสม่ำเสมอ บุญนี้ตามมาส่งผลให้ท่านแข็งแรงและอายุยืนจ้า ส่วนอาม่าอายุแปดสิบหกปี ที่อายุยืนแต่หย่อนกว่าอากงหน่อยหนึ่งก็ทำบุญในลักษณะเดียวกัน แต่ว่าน้อยกว่าอากงจ้า บุญที่สงเคราะห์โลกดังกล่าวส่งผลให้ท่านตั้งตัวได้ ทั้งๆที่มาจากเมืองจีนด้วยสภาพเสื่อผืนหมอนใบจ้า